สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูเบนค่ะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของ วรรณยุกต์ไทยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เราจะต้องมาทราบกันก่อนว่า วรรณยุกต์ไทยเนี่ยคืออะไรนะคะ วรรณยุกต์ไทยนะคะเด็กๆ คือ เครื่องหมายที่ทำให้เสียงและความหมายของคำเปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเองค่ะ โดยมีพยัญชนะนะคะ ทั้งเสียงสูง เสียงกลาง แล้วก็เสียงต่ำนั่นเอง โดยตำแหน่งของวรรณยุกต์ไทยนะคะ จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักกับรูปแบบหรือลักษณะของวรรณยุกต์กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนสีลูกศรให้เด็กๆเห็นชัดเจนขึ้นนะ เห็นสีแดงไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะมาดูวรรณยุกต์กันว่าวรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมดกี่เสียงนะ มีทั้งเสียงสามัญ เสียงสามัญคือเสียงที่ คือรูปแบบเดิมนะคะ เสียงเอก ลักษณะของวรรณยุกต์ไม้เอกคือจะลากลงหรือลากขึ้นนั่นเองเป็นเส้นตรงนะคะ ต่อไปคือไม้โท วงกลมหัว ลากโค้งลงมาเล็กน้อยและลากโค้งขึ้นไปค่ะเด็กๆ ต่อไปคือไม้ตรีนั่นเอง ไม้ตรีเด็กๆสังเกตสิคะว่าไม้ตรีเขียนเหมือนกับ ตัวเลขไทยหนึ่งตัวเลข คือตัวเลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คือเลขเจ็ดนั่นเอง ไม้ตรีนะคะจะเขียนเหมือนกับตัวเลขเจ็ดไทยเลย แต่ว่าไม้ตรีตัวนี้นะคะจะเขียนเล็กลงและเขียนอยู่ด้านบนของพยัญชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกวาดมือเขียนไปพร้อมกันนะ วงกลมหัว ลากโค้ง หยักลง หยักขึ้น โค้งลงมา แล้วก็ลากไปด้านหลังนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือไม้จัตวา เอ๊ะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าไม้จัตวาที่เด็กๆเห็นอยู่ ลักษณะเหมือนกับอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ เครื่องหมายบวกนั่นเอง ลากข้าง แล้วก็ลากตรง ลักษณะเหมือนกับเครื่องหมายบวกเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาวาดมือวรรณยุกต์ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากไม้เอกค่ะ วิธีการนะคะให้เด็กๆวาดภาพบนอากาศ เคยเล่นไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆเอานิ้วชี้ขึ้นมา พอคุณครูวาดภาพไม้เอกใช่ไหม เด็กๆก็วาดตามคุณครู จืด วาดภาพไม้โท วาดภาพไม้ตรี วาดภาพไม้จัตวา แบบนี้ค่ะเด็กๆ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาวาดภาพบนอากาศพร้อมกันนะ ตัวแรกค่ะ ไม้เอกขึ้น ตัวที่สองค่ะ ไม้โท วงกลมหัว ลากลงมาเล็กน้อย ลากขึ้นไปด้านบน ต่อไปคือไม้ตรีค่ะ ลากวงกลมหัว โค้งขึ้นด้านบน ยักลงด้านล่าง ยักขึ้นด้านบน โค้งลง โค้งขึ้น ต่อไปคือไม้จัตวาค่ะ ไม้จัตวา ทำเป็นเส้นแนวนอน ทำเป็นเส้นแนวตั้งแบบนี้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ วาดภาพวรรณยุกต์บนอากาศได้หรือเปล่าเอ่ย
แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวรรณยุกต์ในภาษาไทย เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ สระในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกัน สามสิบสอง เสียง ว่าแล้วก็ไปทบทวนเสียงสระพร้อมกันอีกครั้งนะคะอะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ อัว อัว เอีย เอีย เอือ เอือ เออ เออ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ทบทวนความรู้กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาของการเรียนรู้วรรณยุกต์ในภาษาไทยกันแล้วล่ะค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า เสียง สี่รูป คือ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา วรรณยุกต์จะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ เวลาที่น้องๆเขียนคำหนึ่งคำด้วยวรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน จะทำให้คำนั้นๆเกิดเสียงสูงต่ำ และทำให้มีความหมายแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น คำว่า ปา คำนี้น้องๆสังเกตไหมคะ ว่าไม่มีเครื่องหมายอะไรด้านบนพยัญชนะต้นของคำเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีวรรณยุกต์นะคะ คำว่าปา แม้ว่าจะไม่มีเครื่องหมาย แต่มีเสียงวรรณยุกต์ นั่นคือ เสียงสามัญ ซึ่งปอปลาเป็นอักษรกลาง เมื่อผสมกับสระอา ซึ่งเป็นสระเสียงยาว จะทำให้ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เป็นเสียงสามัญค่ะ ปา หมายถึง การขว้างปาสิ่งของ ถ้าน้องๆเติมไม้เอกด้านบนพยัญชนะต้นของคำว่า ปา คือตัวปอปลา แบบนี้ คำว่าปา จะเปลี่ยนเสียงเป็นคำว่า ป่า และมีความหมายเปลี่ยนเป็นอีกความหมายทันที คือ ป่า หมายถึง ป่า หรือสถานที่ที่มีต้นไม้ ภูเขา และสัตว์ต่างๆ แต่หากน้องๆเปลี่ยนจากไม้เอก เป็นไม้โท ด้านบนพยัญชนะตัวต้น คำว่าป่า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป้า ป้า หมายถึง พี่สาวของคุณพ่อ หรือคุณแม่ ต่อไปถ้าเปลี่ยนจากไม้โท เป็นไม้ตรี จากคำว่าป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๊า ป๊า หมายถึง เป็นคำที่ใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา และสุดท้าย ถ้าเปลี่ยนจากไม้ตรีเป็นไม้จัตวา จากคำว่า ป๊า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๋า ป๋า หมายถึง เป็นคำที่ใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา เห็นไหมคะว่าการใช้วรรณยุกต์ในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้นน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้น้องๆชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ เราจะให้นิ้วโป้งของเราเป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้เป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อยของเราเป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เอาล่ะ ออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่า ปากันดีกว่านะคะ คำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า น้องๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ กลับไปทบทวนด้วยการลองคิดดูสิว่า คำต่างๆที่น้องๆใช้ในชีวิตประจำวัน ผันด้วยเสียงวรรณยุกต์ใด รับรองว่าน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำ และถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ เวลาของความสนุกในวันนี้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปการเรียนรู้เรื่องวรรณยุกต์ไทยที่คุณครูเป็นนำมาให้เด็กๆได้ดู ได้ความรู้กันเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เราได้ทั้งวิธีการเขียน คำตัวอย่าง แล้วก็ความหมายของคำนั้นว่าคืออะไรด้วย หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวรรณยุกต์ในคลิปการเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ครูเบนก็มีใบงาน เสริมทักษะเพื่อทบทวนความรู้ที่เราได้ทำกันไปค่ะคือให้นักเรียนเขียนตามรอยปะนะคะ จะมีทั้งไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนวรรณยุกต์ต่างๆนะ ให้ชินมือก่อนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย